ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Autoscope วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Montero รถ SUV ที่ผสมผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่ง เข้ากับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีสมัยใหม่ Mitsubishi ได้ยกระดับโมเดลนี้อย่างจริงจัง ทั้งการออกแบบภายนอกห้องโดยสารที่ทันสมัย และระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาให้เหนือชั้นขึ้น เพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาด SUV ได้อย่างมั่นใจ ในด้านการออกแบบภายนอก Montero ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield แบบใหม่ พร้อมไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์เพรียวบางให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้นตัวถังดูบึกบึนด้วยซุ้มล้อที่ชัดเจนและเส้นสายที่เฉียบคมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นช่วยตอกย้ำความเป็นรถออฟโรดเต็มตัวขณะเดียวกันยังได้รับการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อความประหยัดเชื้อเพลิง โดยไม่ทิ้งบุคลิกที่แข็งแรง ในด้านสมรรถนะ Montero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาใหม่ มีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร หรือเครื่องยนต์เทอร์โบ สี่ สูบทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่ทันสมัยไฮไลท์ยังคงเป็นระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ พร้อมคงความนุ่มนวลบนถนนไฮเวย์ระบบกันสะเทือน ถูกปรับจูนใหม่ให้ทั้งมั่นคง และนั่งสบายรองรับทั้งการใช้งานในเมือง และการผจญภัย กลางแจ้งอีก ทั้งยังมีโหมดขับขี่ และสมรรถนะการลากจูงที่ยอดเยี่ยม เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Montero สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกหรูหรากว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch จัดที่นั่งแบบ สาม แถวกว้างขวาง พร้อมเทคโนโลยีครบครันไฮไลท์คือหน้าจอ Infotainment สัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำงานร่วมกับระบบเสียงคุณภาพสูง เพื่อประสบการณ์ที่ดื่มด่ำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัล ระบบชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่ง และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงรองรับทั้งการเดินทางแบบครอบครัว และการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ด้านราคา Montero สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึงราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มีออปชั่นครบถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ความสามารถในการลุย และความพรีเมียมที่ได้รับ นี่คือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Montero ที่ทั้งแข็งแกร่งหรูหรา และฉลาดล้ำกว่าเดิมหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Autoscope เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากคุณในอนาคต